พี่น้องครับมื้อนี้เด็กๆครับขั่วหนู นี่นะครับ อยู่หน้าเดี๋ยวอยู่หน้ายังมีว่าสิ่งวะ
นี่ หน้าบ้านหน้าบ้าน
หน้าบ้านสิโอ้ ครับ ขั่วหนูแซ่บๆครับมื้อนี้แคนๆเอา
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านมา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 กินข้าวนำกัน
หนูมันขนาดเล่นมั้ง
น้ำมันเลย
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้ ขั่วหนูครับแซ่บๆครับมื้อนี้
หนูมันเนี่ย
อันนี้หมาครับ หมาพันธุ์ครับมื้อนี้ได้กินหนูกับหมาครับ กินย้อนหมาครับหมาคาบมาให้เลยพี่น้องโอ้ยพี่น้องเบิ่งนี่ หนูนะครับมื้อนี้
7K เลย
หนูรอบดึกครับพี่น้อง อยู่หน้าคือเก่าครับ เผาถ่านพร้อมพี่น้อง แยกเก่าทั้งหลังมันเป็นเงี้ยนซื่อๆครับอันนี้เป็นโกดังล่างครับ นี่นะครับมื้อนี้เฮาสิขั่วหนูแซ่บๆเลยพี่น้อง ครับ โอ้กะเพราปลา อันนี้บ่แม่นก้านแดง
มันเป็นก้านแดงนี่
อันนี้ก้านเขียว
ก้านเขียวก้านเขียว
โอ้ใบมันคือกูดคักแท้
มันนั่นมันแรงมันแรง
มันบ่พอน้ำมาจักปีแล้ว
แม่น ไอ้ บ่พอน้ำเด้ไอ้มันเป็นไอ้กะเพราเก็บมาตั้งหัวท่วมไหม
โอ้นะครับ
ไอ้บ่ได้หัวน้ำเด้
เอาท่านเฮาครับ อันนี้ก็ดำเครื่องนะครับ เครื่องของเฮาครับ ส่วนเตาไฟก็อยู่พุ่นครับ โอ้แซ่บๆกับเชฟกระทะห่างนะพี่น้องเนาะ เอา วันที่ ผัดกับโบกเข่งๆกัน
อีกแล้วโอ้ย
เอา โอ้ทานสีมอด
ปลาถูกบักหลายเลย
ทานสีมอดได้ครับเชฟครับ
พูละเครื่องนี่เด้พูละเครื่องนี่
โบกง่ายๆโบกง่ายๆ โอ้เอา ทานสีมอดก่อนนะครับ
อ๋อพูละเครื่อง
หน่อยทิ้งหน่อยทิ้ง
อ๋อมันนี่สิขั่วหนูสู้กินนะมื้อนี้เด้อ
โอ้เอาแซ่บๆเอาแซ่บๆ
บ่เผ็ดก็เข้มมีสองอย่างบ่เผ็ดก็เข้มมีสองอย่าง
เอาแซ่บๆแซ่บๆหอมๆ
หอมนะ โอ้เพิ่มใส่อีก
ยกขึ้นได้อีก นี่แซ่บๆ บาดนี้มาพี่น้องมา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ หนูกับหนูมัน มันบักคักเลย อันนี้เป็นน้ำมันก่อน โอ้ น้ำมันหอมๆ กระทะห่างมันคักใช่ปะ โอ้ หากินยากเด้อนี่
ยากแล้ว
หนูย่านนี่ หากินยาก กินบ่แซ่บเฮาเด้
หอมๆ ครับพี่น้องครับ ป๊าด โอ้โห เตาถ่านมื้อนี้พี่น้อง โอ้ สุดยอด ป๊าด หอม แซ่บ
โอ้
คัก
สุดยอดเลยเด้นี่